จากความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของสังคมไทยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คู่ขนานกันไปก็คือเราได้เห็นความพยายามเรียนรู้ และเข้าใจกับความสูญเสียเพื่อดำเนินชีวิตต่อค่ะ เรื่องนี้ถูกนำไปปรับใช้กับการเรียนรู้ของเด็กๆในโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นในสังกัดกรุงเทพมหานคร หรือว่าที่โรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะ ที่ได้มีการพูดคุยกับเด็กๆ ถึงเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งนี้ และชวนให้เด็กๆ ได้ออกแบบกิจกรรมวันฮาโลวีนเพื่อเรียนรู้และยอมรับการจากลาค่ะ
โดยกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นทั้งหมดก็จะมี2 part หลักๆ ก็คือเป็นการทำกิจกรรมซ่อนหาร่วมกัน แล้วก็ จะเป็นกิจกรรมตามฐานทั้ง4ฐานค่ะ
โดยคอนเซปต์ของเรานะคะ เราก็จะ มุ่งเน้นไปที่การที่คนหนึ่งตายไปเนี่ยเราก็เสียใจแล้วก็ต้องไว้อาลัยแต่ว่าในสุดท้ายแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคก้าวผ่านความเสียใจนั้นให้ได้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
การที่เราจัดงานนี้นะคะ เราก็ยังพยายามคงกลิ่นอายให้ยังมีความสนุกอยู่ แต่ว่าเราก็พยายามรำลึกถึงผู้ที่จากไปค่ะ
นั่นเป็นเสียงของน้องๆ โรงเรียนเพลินพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่จัดกิจกรรมวันฮาโลวีนเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยหลังจากที่สภานักเรียนได้พบปะกับผู้บริหาร และก็ได้รับโจทย์ในการปรับรูปแบบของงานฮาโลวีน ด้วยแนวคิดที่ว่ามนุษย์เราเผชิญกับความกลัว เอาชนะความกลัวได้ด้วยการนำความกลัวมาเล่นมาทำให้เป็นธรรมชาติ หนึ่งในคำกล่าวที่คณะจัดงานได้นำเอามาเป็นแนวคิดเบื้องหลังเพื่อเชื่อมโยงเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งใหญ่เข้ากับแนวคิดของฮาโลวีน คณะนักเรียนที่จัดงานจึงได้ออกแบบรูปแบบกิจกรรมทั้งกิจกรรมที่เล่นร่วมกัน และกิจกรรมฐานที่สอดแทรกมุมมองและคุณค่าเกี่ยวกับความตายได้อย่างน่าสนใจ และยังคงความสนุกสนานแบบเด็กๆไว้ภายในบรรยากาศของความเคารพ หลังจากที่ทุกคนได้ยืนไว้อาลัยแก่ผู้ที่เป็นที่รักที่ได้จากไปแล้ว โดยมีกิจกรรมหลากหลายนะคะ อย่างเช่นบอร์ดเกม การจำลองให้เราเผชิญกับความตายในรูปแบบต่างๆได้ บ้านผีสิง เมื่อสิ่งของทรัพย์สินของผู้ที่จากลายังคงอยู่มากกว่าความกลัวคือความทรงจำ กิจกรรมเล่าเรื่องผี เพราะเรื่องผียังอยู่คู่สังคมของเราเป็นได้ทั้งกุศโลบายในอดีต แล้วก็เป็นเรื่องเล่าในความทรงจำที่ทำให้ผู้ที่จากไปยังมีชีวิต กิจกรรมวาดรูปเพื่อถ่ายทอดมุมมองต่อความตาย แล้วก็แปรเปลี่ยนให้สวยงาม แล้วก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงคนที่จากไปในรูปแบบที่เราอยากจะจดจำและก็ยังมีกิจกรรมชวนคิดและทบทวนว่าชีวิตนั้นช่างไม่แน่นอน และเราอยากจะใช้ชีวิตนี้เพื่อถูกจดจำอย่างไรค่ะ
เคยคิดไหมว่าเราจะตายตอนอายุเท่าไหร่
80
80
90
ทำไมถึง80
แก่ตาย
แก่เรารู้สึกว่าแก่พอที่จะตายแล้วใช่ไหม80นะครับ เวลาเราตายเนี่ย หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ศพ
งานศพในงานศพมีอะไร
โลง มีศพ
มีศพ มีพระ มีอะไรอีก โลงศพมีภาพโอเค มีภาพดีมาก เราคิดว่าภาพคนตายเนี่ยส่วนใหญ่ใครเลือก
ญาติเลือก
ญาติพ่อแม่ เราคิดว่าสมมติถ้าวันหนึ่งเราลุกขึ้นมาดูรูปที่เขาวางไว้ให้เนี่ย เราพึงพอใจกับรูปนั้นมากน้อยแค่ไหน ไม่ค่อยพอใจถูกไหม
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนเพลินพัฒนาบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนว่าเมื่อชีวิตไม่แน่นอนเราจึงต้องมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นปรับตัวและก้าวเดินต่อไปโดยเด็กๆบอกว่าตั้งใจจะรักษารอยยิ้มของทุกคนไว้ในบรรยากาศของความเคารพเพราะถึงจะเศร้าแต่ชีวิตยังคงต้องเดินหน้าต่อโดยกิจกรรมวันฮาโลวีนครั้งนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดนี้จะต้องจัดปรับให้เหมาะกับการเรียนรู้ของเด็กนี้ให้มากขึ้น เนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์จริงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็จำเป็นที่จะต้องวางแผน แล้วก็คิดอย่างลึกซึ้งเพื่อที่จะให้การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเกิดประโยชน์จากสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นในเรื่องของงานฮาโลวีนเนี่ยค่ะ ทำยังไงที่เราจะทำให้การจัดงานฮาโลวีนเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วดูเหมือนกับเป็นความสนุกสนานกับการแต่งชุดแฟนซี กลับกลายเป็นการมองไปถึงเป้าหมายหลักของการจัดงานฮาโลวีน ซึ่งเราพูดถึงเรื่องของความตาย เรื่องของการเสียชีวิต เราก็จะแปลงสิ่งเหล่านี้ค่ะให้เด็กเข้าสู่คอนเซปต์หลักให้ได้ก็คือการที่จะเห็นความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตที่จะดำรงอยู่ต่อไป
ทางด้านสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ว่าหลังประกาศเรื่องแนวทางปฏิบัติของสถานศึกษามีคำถามและความกังวลจากผู้ปกครองและโรงเรียนจำนวนมากค่ะจึงขอย้ำแนวทางของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมคือกิจกรรมกีฬาสีงานประเพณีต่างๆเช่นลอยกระทงปีใหม่ยังคงมีตามเดิมจัดในรูปแบบที่เหมาะสมกับกาลเทศะเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ช่วยสร้างพัฒนาการรอบด้านให้กับเด็กๆทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและก็การทำงานเป็นทีมหากโรงเรียนใดจำเป็นต้องยกเลิกกิจกรรมก็ให้แจ้งมาโดยตรง การเรียนรู้พระราชกรณียกิจผ่านการบูรณาการการเรียนรู้รายวิชาเช่นภาษาประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมเน้นให้เด็กได้เรียนรู้เข้าใจมากกว่าการจัดนิทรรศการหรือว่ากิจกรรมขนาดใหญ่เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติและเกิดคุณค่าต่อเด็กอย่างแท้จริง ทุกกิจกรรมอยู่ภายใต้หลักเหมาะสมตามวัยและเหมาะสมกับช่วงเวลาเน้นให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงและไม่เพิ่มภาระงานครูการเรียนรู้ที่ดีเกิดขึ้นได้ในทุกกิจกรรมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวอย่างของการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาที่เปิดโอกาสให้เด็กๆมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะ